สวัสดีครับ NK Thailand นะครับพบกันวันนี้ที่สะพานขาวจังหวัดศรีสะเกษยามค่ำคืนนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสได้มางาน ในตัวจังหวัดนะครับ ก็ได้ถ่ายทอดบรรยากาศนะครับของสะพานขาวนะครับฝั่งซ้ายมือเราคือสะพานดำซึ่งเป็นสะพานข้ามทางรถไฟเขาเรียกว่าสะพานออดหลอด ใครได้ข้ามมาตรงนี้ได้มีแฟนที่ศรีสะเกษก็จะบอกว่า จะจะเป็นสะใภ้หรือว่าเป็นเขยที่ศรีสะเกษเพื่อนว่าเพื่อนว่ามาอย่างนี้เนาะ นะครับผม ฝั่งขวามือผมเป็นลานออดหลอดนะครับเป็นสวนสาธารณะนะครับเรียกว่าเป็นแลนด์มาร์กอีกที่หนึ่งของ จังหวัดศรีสะเกษนะครับนี่คือบรรยากาศรถวิ่งยามค่ำคืนนะครับ ช่วงประมาณ ทุ่มครึ่งนะครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสได้มา ถ่ายทำคลิปนะครับผม บรรยากาศเอามาฝากนะครับสำหรับใครที่อยู่ศรีสะเกษหรือว่าใครที่ได้เคยผ่านมาผ่านไปแถวนี้นะครับ ได้ชมบรรยากาศ ตัวจริงเสียงจริงนะครับวันนี้แอดมินมาบรรยายภาพนะครับหลังจาก ไม่ได้ค่อยทำคลิปนะครับในเสียงของตัวเองเท่าไหร่นะครับมี ทีมงานนะครับมาอัพคลิปโพสต์คลิปให้กับ ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับพูดเป็นภาษากลางด้วยครับภาษากลางปนอีสานหน่อยเด้อ นะครับเพราะว่าเป็นคนศรีสะเกษนะเว้ากลางสลับ ไทยไปนำเนาะครับเนาะ สะพานขาวนะครับสะพานดำจะคล้องคู่กันนะครับข้างหลังเราคือตัวศาลากลางจังหวัดนะครับ ตรงไปคือนู่นนะครับอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ ออกไปสุรินทร์นะครับเส้นนี้สองสองหกนะครับ ผ่านหลายจังหวัดนะครับเส้นทางเส้นนี้นะครับแต่ช่วงนี้ก็คือ สะพานขาวตรง ข้ามห้วยสำราญนะครับ ลำห้วย ที่หล่อเลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษนะครับเรียกว่ามาจากนู่นนะครับเขาพนมดงรักนู่นนะครับ น้ำที่ไหลมานะครับใน ห้วยสำราญนะครับ ส่งวิวส่งบรรยากาศกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ